ตรงนี้ก็เป็นเนิน ระเบียงคด ด้านหน้า ระหว่างด้านข้างทางเข้าครับผมนะครับ ฐานระเบียงคด สูงท่วมหัวเลยนะครับเนี่ย ฐานระเบียงคดสูงท่วมหัวเลย อ๋อทางนี้มีห้องน้ำให้เข้าอยู่ นะครับ โอ้ฐานระเบียงคดแล้วก็ ฐานโดยรอบด้านหน้าอันนี้ด้านหน้านะครับโอ้โหใหญ่มาก สูงประมาณ2ช่วงตัวคนนะครับ สูงมาก ท่วมหลังคารถเลย บันไดขึ้น เดี๋ยวจะให้เทียบระหว่างผมตัวผมนะครับเวลายืนเทียบนี่ครับจะให้ดู ว่าสูงขนาดไหนผมสูง175เดี๋ยวนะกลับกล้องก่อน นี่ครับ สูงมากผมเพิ่งได้ ครึ่งหนึ่งเลยครึ่งมาหน่อยนึงนะครับ ฐานสูงมากเลย นี่ครับ เดี๋ยวเดินชมด้านล่างก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นข้างบน ฐานด้านหน้านี่หินก้อนใหญ่มาก ไม่ใช่ก้อนเล็กๆเลยนะครับนี่โอ้โห ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาเดินไปจนสุดน่นครับ แล้วค่อยขึ้นบน ด้านบนนี้ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ เมื่อกี้เป็นฐานระเบียงเบียงคด ฐานพระปรางองค์แรกนะครับแต่ยังไม่ได้ ก่อหินขึ้นข้างบน ส่วนอันนี้เป็น ฐานพระปรางองค์ที่สอง นะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นยอดพระปรางนะครับ แต่ยังไม่ได้นำหินมาเทินขึ้น คือทำข้างล่างก่อน ส่วนด้านข้างนี้ก็ ตอกเสาเข็มทำกำแพงกั้นดินนะครับ กั้นดินไม่ให้มันพังลงไปหรือไม่ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นฐานระเบียงคดอีกชั้นนอกหรือเปล่านะครับไม่รู้ครับผม นะครับตรงนี้เป็นฐาน พระปรางองค์ที่สอง ทางโน้นองค์แรก ฐานพระปรางองค์ที่สอง แล้วก็เป็นด้านโน้นเป็นฐานพระปรางองค์ที่สาม อันนี้คือพาชมเดินไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ตัดต่อ แต่ขี้โคลนเยอะ ก็จะเดินลำบากหน่อยนึง แต่ขี้ตมนะ ตาย ตอนนี้ ไม่ได้ขี้ตม ตอนนี้ไม่มีขี้โคลนแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ ถ่ายใกล้ๆเพราะว่าที่เดินมานี่มีแต่ขี้โคลนขี้ตมนี่ครับ ข้างในก็เป็นขี้โคลนอีกแหละเข้าไม่ได้ครับ เป็นขี้โคลน กว่าจะสร้างเสร็จก็ประมาณ เกือบ300 ปีครับ ทั้งหมดนี้ อันนี้เป็นแค่ยุคเริ่มต้นเฉยๆ ทั้งหมดระยะเวลา300 ปี สร้างมาได้ประมาณ10 ปีนะครับเนี่ย ที่เห็นอยู่นี้คือ10 ปี อีกประมาณ200 กว่าปี ถึงจะเสร็จสิ้น สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เพิ่งเริ่มบางรากฐานเฉยๆนะครับ ร้อน โน่นครับเมื่อกี้ผมเดินมาจากทางโน้นเลยนะครับนี่มาถึงนี่200 เมตร ไม่ใช่ใกล้ๆไกลเติบ เดี๋ยวจะเดินขึ้นบนครับผม บันไดกี่ขั้นเนี่ยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ นี่ครับความสูง ประมาณ6 เมตร5 เมตร ประมาณ5 เมตรได้ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในเลยครับด้านในของระเบียงคด ด้านหน้าด้านข้าง สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ